คือผมมาเมื่อ2อาทิตย์ก่อนมันเข้าออกนะครับผม น่าจะเป็นตัวใหม่นะ นี่ครับผม นี่คือกทมนะครับ สวัสดีครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ Skywalk หน้า MBK Center นะครับผมหรือว่าแยกปทุมวันนะครับ คลิปนี้พาทุกคนมารับชมภาพบรรยากาศล่าสุดนะครับผม นี่ครับผมนักท่องเที่ยวบอกเลยว่าเยอะมากๆนะครับ ก็มีทั้งนักท่องเที่ยวคนไทยเองและก็ชาวต่างชาตินะครับผม นะครับ ที่นี่คือแลนด์มาร์ค แห่งหนึ่งในกรุงเทพที่ปังมากๆนะครับผม นี่ครับ เราก็จะเห็นนักท่องเที่ยวนะครับผมมา ยืนถ่ายรูปกันนะครับผมนะจุดนั้นนะครับผมคือเยอะมากๆครับ นักท่องเที่ยวเยอะจริงๆครับ ตอนนี้นะครับผมเวลา 4 โมงนะครับผมนะ4 โมงนะครับบรรยากาศดีมากนะครับท้องฟ้าแจ่มใสนะครับผม แลนด์มาร์คที่เราจะเห็นรถไฟฟ้า2สายนะครับผมนะวิ่งสวนกันนะครับผมนะ ดูครับภาพบรรยากาศนักท่องเที่ยวนะครับผมก็ยังมีนักท่องเที่ยวนะครับผมมา ยืนถ่ายรูปนะครับอยู่จุดนี้นะครับผมนะจุดเช็คอินของ กรุงเทพมหานครนะครับผมแยกปทุมวันนะครับ เยอะจริงๆ นี่ครับผมบันไดเลื่อนที่ทุกคนเห็นนะครับผมมันจะขึ้นไปชั้นที่3ของ MBK Center เลยนะครับ โอ้บรรยากาศดีมาก แต่ว่าช่วงเที่ยงนี้บอกเลยว่าร้อนจัดนะครับผม นะครับเรามาดูวิวมุมนี้ทุกคนอย่างสวยครับมองเห็นตึก King Power มหานครนะครับ โอ้โห คนเยอะมาก ทุกคนเข้าอันนี้มาตั้งอีกแล้วทุกคนนี่ เมื่อ2 อาทิตย์ก่อนเขาน่าจะเอาออกนะ คำว่ากทมทุกคนเข้ามาตั้งใหม่อีกแล้วนะครับผม หรือว่าเขาเอาตัวใหม่มาเปลี่ยนหรือเปล่านะ นี่ครับเอามาตั้งอีกแล้ว ทุกคนว่าสวยไหมครับน่าจะเป็นตัวใหม่นะครับผมนี่ คือผมมาเมื่อ2 อาทิตย์ก่อนมันเข้าออกนะครับผม น่าจะเป็นตัวใหม่นะ นี่ครับ นี่คือกทมนะครับ กรุงเทพมหานคร ก็มีนักท่องเที่ยวมาเดินไม่ขาดสายเลยเหรอครับผมจุดนี้ นะครับผมข้างหน้านี้คือสกายวอล์กใหม่นะครับผม เรามาดูกันว่าเดินเชื่อมไปไหนได้บ้างนะครับผม อาคารปทุมวันเฮาส์นะครับผมแล้วก็ ลิฟต์สำหรับ ผู้ใช้รถเข็นนะครับผม ก็มีลิฟต์ด้วยแล้วก็เชื่อมกับสยามดิสคัฟเวอรี่นะครับผม คนเยอะจริงๆ นั่นนะครับผมอยู่หน้าห้าง MBK Center ก็จะมีรถตุ๊กๆต่อยาวๆแบบนี้นะครับผม คือเขาเอาไว้ให้ผู้คนมาขึ้นแล้วก็ไปถ่ายรูปนะครับผม ก็สวยไปอีกแบบนะครับ เป็นรถตุ๊กๆทรงไทยนะครับผม รถตุ๊กๆไทยก็จะเป็นสไตล์แบบนี้นะครับ โดยเฉพาะรถตุ๊กๆอยู่ในกรุงเทพนี้แต่งสวยมากครับผม แต่เรายังไม่เห็นนะรถตุ๊กๆที่แบบต่อยาวแบบนี้นะครับผมเราจะเห็นแต่รถแบบรถกอล์ฟอะไรอย่างนั้นจะเห็นอยู่นะครับผม นะครับ นี่คือเอาไว้ให้นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปโดยเฉพาะเลยนะครับ นะครับผม สำหรับนักท่องเที่ยวถ่ายภาพเท่านั้นนะครับผมนี่ เขาเขียนบอกเลยนะครับผมว่ามาถ่ายภาพ นะครับโซนบริเวณด้านหน้านะครับผมก็มีที่นั่งเยอะมากๆนะครับเราก็สามารถมานั่งพักผ่อนได้นะครับผม นะครับบอกเลยว่านักท่องเที่ยวนี่เยอะจริงครับผม นะครับ ภาพบรรยากาศอันคึกคักนะครับผมช่วงเวลาตอนเย็นๆนะครับผมตอนนี้เวลา 4 โมงเย็นแล้วนะครับผม นะครับก็จะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับผม มากันอย่างเยอะ ก็ถือว่าเป็นจุดนัดพบนะครับผมของนักท่องเที่ยวต่างชาติหรือว่านักท่องเที่ยวคนไทยเองนะครับผมที่เข้ามาเที่ยวห้างนะครับผมเพราะว่า ย่านสยามนี้เป็นย่านศูนย์การค้าที่ใหญ่มากๆใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับผมมีหลายห้างนะครับแล้วก็ เดินทางสะดวกสบายมากๆนะครับผมมีรถไฟฟ้านะครับผม2สายนะครับ แล้วก็ รถเมล์ทุกคนนะผ่านเยอะมากๆนะครับผม นะครับ นี่คือแยกปทุมวันนะครับผม จุดนี้ก็จะมีถนน ตัดกันอยู่ สองเส้นทางนะครับผมนะสองถนนนะคือถนนพญาไทแล้วก็ ถนนพระรามหนึ่งนะครับผม นะครับผม ห้างสยามดิสคัฟเวอรี่นะครับผมแล้วก็ถัดไปอีกเป็นสยามเซ็นเตอร์ แล้วก็สยามพารากอนนะครับผมห้างใหญ่ที่สุดใน ย่านสยามนะครับแล้วก็ห้างที่จะผุดขึ้นมาใหม่นะครับผมเป็นเซ็นทรัลสยามนี่ครับ กำลังก่อสร้างกันอยู่นะครับผม แสงฟ้านะครับผู้รับเหมาแสงฟ้านะครับ พาทุกคนเดี๋ยวไป รับชมกันครับผมตรง Skywalk นะครับตอนนี้ส่วนก็อยู่ Skywalk นั่นแหละครับผมแต่ว่าอยู่โซนที่ มีผู้คนไม่เยอะมากนะครับ คนจะไปเยอะสุดอยู่โซนข้างหน้าแล้วนะครับผมตรงแยกปทุมวันนะ